ลักษณะนิสัยทั้ง สิบสอง ราศีในแบบฉบับของ หมออ้อซัคเซสนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ราศีเมษนะครับ คนที่เกิดราศีเมษนะครับ จะเป็นคนที่มี นิสัยขยันนะครับ อึดอดทนนะครับ เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะครับ มุทะลุดุดันนะครับ เนื่องจากเป็นคนราศีธาตุไฟก็จะเป็นคนที่ใจร้อนนะครับ พูดน้อย ใส่อย่างเดียวเลยนะครับ ใครมีแฟนที่อยู่ราศีเมษรับรอง เพลิดเพลินจำเริญใจแน่นอนนะครับ ราศีต่อมานะครับเป็นราศีพฤษภนะครับ คนที่เกิดราศีพฤษภนะครับ จะเป็นประเภทจอมลีลานะครับ เป็นคนที่ท่าทางเยอะนะครับ เอาใจเก่งนะครับ เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะครับ แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์อาร์ติสต์ชอบงานศิลปะนะครับ ค่อนข้างหัวรั้นนะครับ ใครพูดอะไรไม่ค่อยฟังนะครับ แล้วก็ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไปเป็นราศีมิถุนนะครับ ราศีมิถุนก็จะเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจานะครับ เป็นคนที่อ้อล้อฉอเลาะเก่งนะครับ เป็นคนที่ ลีลาเด็ดลีลาดีนะครับ ปากหวานนะครับ คารมคมคายดีนะครับ เฉลียวฉลาดนะครับ เป็นคนที่ว่องไวนะครับ แต่ว่า ตัดสินใจอะไรไม่ค่อยเด็ดขาดนะครับผม ต่อกันที่ราศีกรกฎนะครับ คนที่เกิดราศีกรกฎนะครับ เป็นคนที่บริหารเสน่ห์เก่งนะครับ เป็นคนที่ สะสวยแล้วก็เป็นคนที่หว่านเสน่ห์เก่งมากนะครับ แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ประเภทเปลี่ยนคู่นอนบ่อยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ จิตใจดีมีเมตตานะครับ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะครับ ใครได้ใกล้ชิดสนิทสนมรับรอง เสร็จทุกรายนะครับ แล้วก็ ลักษณะของเขาคือ เป็นคนมีของจอมพิฆาต เขาคือราศีกรกฎนะครับ เรามาต่อกันที่ราศีสิงห์นะครับ คนราศีสิงห์ก็เป็นราศีธาตุไฟนะครับ จะมีภาวะการเป็นผู้นำสูงนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่ก็ชอบคุมเกมนะครับ แต่ก็ใจร้อนนะครับ เป็นคนที่ทำอะไรก็เสร็จเร็วนะครับ รสนิยมชอบคนสูงอายุนะครับ หน้าผากเถิกหน่อยนะครับ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับ แล้วก็สวยเลิศเชิดหยิ่งนะครับ เขาแหละราศีสิงห์ มาต่อกันที่ราศีกันนะครับ ราศีกันก็จะเป็นราศีธาตุดินนะครับ ก็มักจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกันนะครับ ดูภายนอกเนี่ยดูไร้ความต้องการนะครับ ไร้ความรู้สึกไร้เดียงสานะครับ แต่เมื่อคุณได้สัมผัสกับเธอจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่า เป็นคนที่อารมณ์เร่าร้อนมากนะครับ ก็กินยันตับแหละนะครับ ใครได้ใกล้ชิดสนิทสนมเนี่ยบอกเลยว่าคุณต้องตกเป็นทาสนางแน่นอนนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เมื่อเขาจะสมอารมณ์หมายสำหรับกับคุณแล้วเนี่ย คุณก็อาจจะต้องเดียวดายอยู่คนเดียวนะครับ เพราะหล่อนก็จะไม่สนใจ เราอีกต่อไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนราศีกันบอกเลยน่ากลัวนะครับ เรามาต่อกันที่ราศีตุลนะครับ คนราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่า เขามีโลโก้ของเขาคือ ตาชั่ง เพราะนั้นความยุติธรรมนี่ต้องอันดับหนึ่งนะครับ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะครับ เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะครับ แต่ว่าด้วยนิสัยเขาที่เป็นคนที่ friendly นะครับ บางครั้งก็เกิน friendly นะครับ เพราะนั้นทำให้เขาอาจจะถูกมองว่าเป็นคนเจ้าชู้นะครับ ชอบการบันเทิงทุกรูปแบบนะครับ เรื่องอย่างว่านี่บอกเลยว่าดุเด็ดเผ็ดมันมากนะครับ แล้วก็ถ้าใครได้ลิ้มลองนี่บอกเลยว่าติดใจทุกรายนะครับ เป็นคนที่มีรสนิยมดีมากนะครับ เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่แบรนด์เนมนี่แหละนะครับ ราศีตุลดูดีมากนะครับ เรามาต่อที่ราศี พิจิกนะครับ ซึ่งเป็นราศีที่ ค่อนข้างที่จะดูยากมากๆนะครับ ผู้หญิงที่เกิดราศีพิจิกนะครับ จะเป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนนะครับ เป็นคนที่ ซ่อนเงื่อนตัวเองอยู่ตลอดเวลา บางครั้งก็ นางเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตัวเองคิดอะไรอยู่กันนะครับ เป็นคนที่น่าค้นหา เป็นคนที่เข้าใจยากนะครับ เป็นคนที่เหมือนแบบมีอำนาจลึกลับลี้ลับบางอย่างอยู่ในตัวนะครับ ถ้าเราได้ ต้องมนหรือว่าโดนหลอกสะกดจิตเนี่ยบอกเลยว่า หลงไหลนะครับ แล้วตกเป็นเหยื่อโดยไม่รู้ตัว โดนหล่อน ขย้ำกินเสร็จปุ๊บก็ ทิ้งเรา โดยที่ไม่เหลียวแลไม่แยแสเลยเหมือนกัน นะครับ กินเสร็จก็ทิ้งเหยื่ออะไรเงี้ยนะครับ อันเนี้ย ราชินีแมงป่องนะครับ ก็ เจอคนราศีพิจิกก็ระวังไว้ให้ดีแล้วกันนะครับ เรามาต่อที่ราศีธนูนะครับ ราศีธนูก็ เป็นราศีธาตุไฟเหมือนกัน แต่ว่าก็ปลายปลายธาตุไฟแล้วเนาะ ก็เป็นคนที่ ใจร้อน แต่ว่าก็ไม่ถึงกับร้อนมากนะครับ ก็คิดเร็วทำเร็วนะครับ เป็นคนที่เฉลียวฉลาด จิตใจดีมีเมตตานะครับ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับ เป็นคนที่ เข้าวัดทำบุญอยู่ตลอดเวลา รักษาศีลกินเจนะครับ ฟังธรรมอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าเรื่องอย่างว่าเนี่ยคืออาจจะไม่เอามาใส่ใจเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าถึงเวลานี่ก็ เด็ดเหมือนกันนะครับ บอกเลยว่า เราอาจจะต้อง ร้องขอชีวิต บอกเลยว่าเห็นเงียบๆหล่อนก็ฟาดเรียบเหมือนกัน กินไม่เหลือครับ ต่อมามา ดูกันที่ราศีมังกรนะครับผม ราศีมังกรก็เป็นราศีธาตุดินนะครับ เป็นแม่ธาตุดิน เพราะฉะนั้น คนที่เกิดราศีมังกรก็จะเป็นคนที่ ยึดติดกับเรื่องเดิมๆนะครับ เป็นคนที่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะครับ เป็นคนที่ไม่เจ้าชู้นะครับ เป็นคนที่ ชอบทำอะไรก็ทำเดิมๆ กินอะไรก็กินเดิมๆนะครับ เคยกินแบบไหนก็กินแบบนั้นนะครับ ทำอะไรก็ทำท่าเดิมๆนะครับ ชอบบรรยากาศเดิมๆนะครับ แต่จะบอกว่า ถึงพริกถึงขิงเช่นกันนะครับ เป็นคนที่ชอบความตื่นเต้นนะครับ เป็นคนที่อึดอดทนนะครับ โซ่แส้กุญแจมือของต้องมีนะครับ ไปดูที่ห้องได้เลย คนราศีมังกร พร้อม มาต่อกันที่ราศีกุมนะครับ ราศีกุมก็เป็นประเภทแบบ โคนันนะครับเฉพาะเจ้าแม่โคนันเนี่ยแหละราศีกุมนะครับ เป็นคนที่ตรวจสอบจับผิดเก่งช่างสังเกตนะครับ เป็นคนที่ใจใหญ่ใจนักเลงนะครับ เป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เพื่อนฝูงเยอะนะครับ เป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับ ลีลาท่าทางก็ค่อนข้างเด็ดนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ประสบการณ์สูงนะครับ ชอบหาประสบการณ์ใหม่ๆมาฝากอยู่ตลอดเวลานะครับ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ ถ้ามีหนังใหม่ๆเนี่ย นางมาเลยนะครับ นางจะมาบอกเราเลยแหละว่าอันนี้ดีไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับ มาถึงราศีสุดท้ายนะครับ ก็คือราศีมีนนะครับ ราศีมีนนี่ก็จะเป็นราศีธาตุน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ราศีมีนจะเป็นคนที่ประนีประนอมนะครับ แล้วก็เข้ากับทุกคนได้นะครับ เป็นคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ในศีลในธรรมนะครับ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะครับ แล้วก็ไม่เคยคิดร้ายกับใครนะครับ เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตานะครับ แล้วก็ เป็นหนึ่งในสามราศีเลยนะครับ ที่ ไม่ม่ายก็ไร้คู่นะครับ ก็มักจะประสบปัญหาเกี่ยวกับความรักนะครับ เรื่อง อย่างว่าเนี่ยก็คือน้อยมากนะครับ เป็นคนที่แทบจะตายด้านเลยแหละนะครับ เป็นคนที่ ชอบทางธรรมมากกว่าทางโลกนะครับ ก็ สุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถิดนานะครับ ราศีมีน